สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Memee channel ค่ะ เย่วันนี้นะคะ เราก็จะมานี่เลยนะคะ มา อยู่กับช่วงดองฟรีของ EP ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูใน ดูจากชื่อคลิปแล้วเอาแล้วกันเนาะ <laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยดูจากชื่อคลิปแล้วกัน อ่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดตู้กันอีกแล้วเย่ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มีคนส่งของอะไรให้มาบ้าง เห็นที่นั่นตัว N ก็เลยเปิดเลย อ่ะ ชิ้นแรกรอยยิ้ม ยิ้มต้นปากแบบ ยิ้มแบบยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วยิ้มอีก เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ โอเค อันนี้เป็นหมวกของ Congratulation ที่หยอด พิงพังครบ 5 ครั้งนะคะ โอเคนะคะ ก็เป็นของทอทอเพื่อนเรา เนาะ อ่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ จะเริ่มส่งแล้วนะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวส่งใจให้ก่อน น่าจะตอทออ่ะส่งใจไปแล้ว ตอทอเพื่อนแบบอย่างสวย ส่งของขวัญ อุ้ยลุงหนวด อุ้ย5,000เพชรเลยนะแพง สีเหลืองครับ ขอบคุณมากนะคะ นี่เป็นแว่นตาเนาะ เป็นพิกเซลน่ารัก แถมแถม มีการแถม อีได้ของแล้วตอบแชทด้วยตัวหลักด้วยนะ อุ้ยอันนี้ของแรงเลยนะทุกคน ตั้ง 9,000 เพชรแน่ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวขอแคปก่อน อ่ะโอเคแคปแล้ว แล้วก็มีอันนี้ให้ อุ้ยให้เยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนถ่ายคลิปจะให้ดูตัวหลักนะคะ ถ่ายเปมากเลยอ่ะ ให้ขอบคุณนะคะ นี่คือตัวหลักเนาะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะคะ มันจะมีตัวแชทอยู่แป๊บนึง อันนี้คือตัวหลักนะคะ ใจดีมากๆ ดูตัวดิอลังเวอร์แบบ เราสุ่มของ Little Mermaid เรายังแบบประมาณ3รอบอะยังไม่ได้เลยอะคะแนน30,000แล้วนะ นี่เราก็วาดรูปเก่งมากด้วยนะคะ เนี่ยจัดกิจบ่อยด้วย แล้วก็มีขายพวก gift card ด้วยนะคะ นี่เขาก็วาดรูปเก่งมากเลยนะคะ อันนี้คือเขาวาดเองเลยเนาะ เก่งมากอะ เนี่ยน่ารักเลยวาดเก่งมาก อุ๊ยกลับหัวมองไม่เห็น น่ารัก ดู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  น่ารักมากอะคือแบบวาดรูปเก่งๆ อันนี้น่าจะตัดต่อเอา น่ารัก แบบชอบมาก นี่รีวิวใครซื้อ ใคร นี่นี่นี่ เคยเล่นกิจอ้าว ไม่มีขายของหรอ เคย แต่เขาเคยขายของนะคะ เราจำได้เนาะ ก็ เราจะไปใส่ของให้ดูกันเลยเนาะ ก็เราจะมาใส่ของเกมมาโปโปที่คลิปก่อนลงให้ด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ความเออของตัวเองก็จะมาใส่ให้ดูกันเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเมคก่อน เอาเปกนี้แล้วกัน เปกที่ไหนเมค โอเค นี่นะคะคือออร่าของน้องเนาะ เป็นออร่าน้องมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาแต่งให้ดูเนาะ จะบอกว่าเหอะผมนี้มากสวยๆชอบ ปกติเราก็จะแต่งแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อน อยู่ไหนนะ ไอผมนี่โอเค ก็ใส่กับชุดน้องแตงโม มันเกี่ยวอะไรเนี่ย งงไปหมดเลยฉัน อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะไม่ได้แต่งกับนี้ตอนนั้นยังไม่มีอ่ะ น้องแตงโมอ่ะก็ประมาณนี้นะคะคือสำหรับออร่าแตงโมเนาะ ก็นี่ ลุงขาสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอาตาลุงนี้แล้วกัน ตาลุงแล้วก็ ผมลุงนะคะเรามีผมลุงอยู่นี่ <laughs> เป็นไง ล้อหล่อเดี๋ยวเอาชุด สำหรับลุงก่อนลุงเอาชุดนี้ไป หาชุดแบบ ชุดอยู่ไหนชุดอยู่ไหนฮัลโหล ชุดดำเป็นไงอย่างหล่อครับผมไม่เอา เอ้ย ไม่ใช่เริ่มแต่งมั่วแล้วทุกคนช่วยด้วย ก็ของก็จะประมาณนี้นะคะนี่เนาะ น่ารักมากมาเราลองมาแต่งตัวกันให้ดูอันดับแรกเราจะแต่งเป็นลุงก่อนนะคะนี่เนาะ แล้วก็ชุดดำ ใส่ กุระมงกุระไหม จริงไม่เข้า เอ้ยลุงใส่จ๊าบ เอ้ยชอบ เอากระเป๋าไป แล้วก็ เอากระเป๋านี้แล้วกันแล้วก็ หมวกอะไรดีทุกคน ก็ช่างมันเถอะนะคะเพราะเรามาแต่งแบบดีๆกันดีกว่าเนาะ ชุบปุ๊บปุ๊บ ชุบ เพรบ ชุบ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะลิ้นพันบ๊ายบาย